สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตอนที่ 2 แล้วนะคะของซีรีส์ part ที่ 7 นะคะ ครั้งก่อนเนี่ยเราเรียนไปเรื่องการอ่านอีเมล ครั้งนี้เรามาดูจดหมายกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ หลักการเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ เราจะอ่านหัวข้อใหญ่มันก่อนคือ letter ตอนนี้ที่เรากำลังจะได้อ่านคือจดหมาย ถ้าเป็นจดหมายนะคะ ให้น้องๆดูก่อนเลยว่าเขาเขียนให้ใครนะคะ เขียนให้คนชื่อ K นะคะ พี่จะไม่ได้สะกดว่า เอ้ยเขาอ่านว่ายังไงคานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพี่จะอ่านตัวนำหน้าเขาเลยว่า เอ้ย เป็นตัวอักษรอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจำเป็นภาพไปเลย เขียนให้ K นะคะ Miss K นะคะ แล้วก็คนเขียนคือใครก็คือคนนี้ค่ะ Daniel P นะคะ พี่ก็จะอ่านว่า P เวลาเขาพูดถึงเนี่ยเขาก็จะพูดถึงชื่อนามสกุลมากกว่านะคะ ตัว P นะคะ ตัว P เป็นคนเขียน เขียนให้ตัว K นะคะ แล้วก็มี 3 ย่อหน้าเนาะ ตัวหนาตัวเอียงอยู่ตรงไหนนะคะ ให้เราแบบกวาดสายตาไปแค่แป๊บเดียวก็พอนะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปอ่านโจทย์เลยว่าโจทย์เนี่ยที่เขาให้เรามามีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะเขาบอกว่า what most likely is Miss P job นะคะ ก็คืองานของ P เนี่ยน่าจะเป็นอะไรมากที่สุด P น่าจะทำงานอะไรนั่นแหละนะคะ ต่อไปข้อ 150 ค่ะ ก็คือ what is Miss P criticism อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการวิจารณ์นะคะ การวิจารณ์ของ Miss P เนี่ยเกี่ยวกับเว็บไซต์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็คือตัว P ทำงานอะไร แล้วเขาวิจารณ์เว็บไซต์ว่ายังไง แค่นี้เอง P ทำงานอะไร แล้วเขาวิจารณ์เว็บไซต์ว่ายังไงมาหาคำตอบกันเลยนะคะ ไล่อ่านมาเลยค่ะ เขาบอกว่า It was a pleasure นะคะ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ ที่จะรีวิวเว็บไซต์ของคุณP มารีวิวเว็บไซต์ของคนนี้นะคะ Visually speaking นะคะ your site is just as appealing as those of your top competitors ก็คือจากการที่ดูอยู่เนี่ยนะคะเว็บไซต์ของคุณเนี่ย ก็คือมีการดึงดูด as appealing as นะคะ น่าดึงดูดเท่ากับ as กับ as ก็คือเท่ากับ เท่ากับคนอื่นๆ ที่เป็น competitors นะคะ ที่เป็นคู่แข่งอันดับ top ๆของคุณนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเว็บไซต์ของคุณเนี่ย มันดึงดูดเท่ากับคู่แข่งนั่นเองนะคะ I particularly like your selection of photos นะคะ ฉันชอบมาก ๆ เลยก็คือ photo รูปภาพที่คุณเลือกมาใส่ในเว็บไซต์เขาพูดถึงแบบนี้นะ ดูซิว่าเขาทำอาชีพอะไรเราอ่านต่อก่อนนะคะ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตาม your marketing message นะคะ ก็คือข้อความทางการตลาดของคุณเนี่ยที่ปรากฏอยู่เนี่ย มัน lack of focus ก็คือมันไม่ค่อยเจาะจงเลยนะ ตลอดทั้งไซต์เลยนะคะ ตลอดทั้งเว็บไซต์เลย sometimes บางทีเนี่ย คุณก็เน้นไปที่เรื่อง facility เรื่องที่ความสะดวกสบายเรื่องที่แบบสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้นะคะ หรือบางทีเนี่ยก็เน้นไปที่ customer service นะคะ ก็คือเน้นไปที่บริการลูกค้านะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยก็เน้นไปที่ low fees นะคะ ก็คือเน้นไปที่ค่าธรรมเนียมที่เป็นขั้นต่ำนั่นเอง I have some ideas for New site content นะคะ ฉันมีความคิดเห็น ฉันมีไอเดียบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาของเว็บไซต์นะคะ that would help you communicate to your potential customers more clearly นะคะ and engagingly นะคะ ก็คือมันจะช่วยให้คุณเนี่ยติดต่อหรือว่าสื่อสารกับลูกค้าที่สามารถซื้อของคุณได้เนี่ยให้ได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เกี่ยวข้องกันมากขึ้นแบบนี้นะคะ ดังนั้นแสดงว่าเขาพูดถึงแบบว่าประโยคในการที่คุยกับลูกค้าอะไรต่างๆ สื่อสารกับลูกค้า แสดงว่าเขาน่าจะทำงานอะไรคะ เขาน่าจะทำงานเกี่ยวกับ 1 เขาเป็น company president ก็คือเป็นประธานบริษัทเลย หรือว่า 2 เป็น magazine editor คะเป็นบรรณาธิการ magazine อันนี้ออกข้อสอบบ่อย 3 ก็คือเป็น computer programmer ไม่น่าใช่เนาะ 4 ก็คือเป็น marketing consultant ก็คือเป็นที่ปรึกษาการตลาดตอบข้อ D เลยค่ะ ต้องเกี่ยวกับการตลาดนะ พี่บอกเลยว่า ถ้าข้อสอบออกเนี่ย ถ้าเขาพูดถึง customer พูดถึงลูกค้าบ่อยๆ พูดถึงรีวิวลูกค้า พูดถึงโปรโมชั่นนะคะ พูดถึงการซื้ออะไรต่างๆ พวกนี้พูดถึงโฆษณา พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับ marketing โอเคไหมคะอ่ะ ต่อไปค่ะ เขาพูดถึงเว็บไซต์ว่ายังไง เมื่อกี้พูดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เราลองมาอ่านดูนะว่ามันมีไหมที่เราพูดถึงนะคะ ที่เราอ่านผ่านมา ข้อ A บอกว่า it less attractive than competitor website มันมีความน่าดึงดูดน้อยกว่าของน้อยกว่าคู่แข่ง ไม่น่าใช่เพราะเขาบอกว่า as appealing as นะคะ ก็คือเท่ากัน attractive เนี่ยแปลเหมือนกับ appealing เลยก็คือน่าดึงดูดใจแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ B บอกว่า it doesn't have enough photo มันไม่มีรูปภาพที่เพียงพอ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือรูปภาพที่เขาเลือกมาใส่ ดังนั้นข้อนี้ไม่ถูกค่ะ ข้อ C บอกว่า it stressed too many features of business อันนี้เขาบอกว่ามันพูดถึงฟีเจอร์คือคุณสมบัติเด่นๆ เยอะเกินไปอ่ะของธุรกิจเขาถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงหลายอย่างมากเลยเนาะ บางอันพูดถึง customer service บางอันพูดถึง facilities แล้วก็บางอันเนี่ยก็พูดถึงเกี่ยวกับ low fees นะคะงั้นพูดหลายอย่างอันนี้ไม่ถูกแน่นอน ต่อไปค่ะ ข้อ D นะคะ it contains too much text นะคะ ก็คือมันมีตัวหนังสือเยอะเกินไปดังนั้นข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ หรือสิ่งที่เขาวิจารณ์ที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ก็คือเขาบอกว่ามันมีฟีเจอร์เยอะเกินไปนะคะ เขาต้องโฟกัสนิดนึงว่าเวลาเราจะโปรโมทธุรกิจเนี่ยควรจะโฟกัสไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยแบบนี้นะคะ โอเค ก็ตอบข้อ D กับข้อ C นะคะ อันนี้น้องๆก็ทำกันเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรอทำข้อสอบชุดต่อไปกันเลยนะคะ ตอนที่ 3 ค่ะ